อ่ะผมมาจำลองให้ดูนะ ถ้ามันต่อเนื่องมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะสมมุติส่งบอลเข้านี่ปุ๊บ แถวหนึ่งฝั่ง strong side บีบให้ไปด้านข้าง เขาไปด้านข้างนะครับ สมมุตินะ แถวสองฝั่ง strong side รอดัก trap นะครับ ดักกับดักนะครับ แถวหนึ่งฝั่ง weak side นะครับ คุมการจ่ายบอลดักตัดบอลที่เส้น support line นะครับผม แถวสามนะครับ เคลื่อนลงมารอตัดบอลฝั่ง strong side แถวสองฝั่ง weak side เคลื่อนมาแทนแถวสามนะครับผม ทีนี้ดูนะ การจ่ายบอลมาที่นี่นะครับ การจ่ายบอลมาที่นี่นะครับ เป็นหน้าที่ของแถวหนึ่งฝั่ง weak side ทั้งหมดนะครับผม จ่ายมานี่คุณก็ต้องวิ่งนะครับ คุณต้องตะโกนนะ กลางล่างนะครับ กลางล่าง สมมุติเนี่ย trap แล้ว สมมุติ trap แล้วนะเนี่ย มาถึงปุ๊บอ่ะสมมุติ ลุมตายแล้วเนี่ย บอลตายแล้วเนี่ย ตัวนี้อยู่ support line เนี่ย ตัวนี้เข้ามาปุ๊บใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเขาจ่ายนี่ตัวนี้ดักตัด ถ้าเขาจ่ายนี่ตัวนี้ดักตัดนะ ถ้าเขาจ่ายนี่ จ่ายนี่ หน้าที่คุณนะ นะครับ หน้าที่คุณนะ ถ้าเขามาอยู่นี่นะครับ แล้วเขาจะโยนข้ามมานี้ หน้าที่ใครครับ หน้าที่คุณนั่นแหละ วิ่งไปเลยนะ การดักตัดจ่ายบอลทั้งหมดเนี่ย หน้าที่คุณนะ เดี๋ยวแล้วทั้งโซนทุกคนมีหน้าที่นะ แล้วมันจะ recover กลับไปนะครับผม มันจะ recover rotation กลับไปหมดนะครับ อนุญาตให้อย่างเดียวนะครับ คือให้เขาจ่ายกลับไปข้างหลัง สมมุติจ่ายกลับมานี่ปุ๊บ เขาจ่ายกลับมานี่ทำไงนะครับ จ่ายกลับมานี่ปุ๊บ ตัวนี้เขาอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมบอลมันมานี่ปุ๊บ หน้าที่ใคร หน้าที่คุณ แต่ไม่ใช่ไปตัดบอลแล้วนะ แถวนี้คือตัดบอลนะครับ หน้าที่คุณคือไปวิ่งไล่เขา นี่สมมุติเขาจ่ายกันมาปุ๊บ เขาเลี้ยงมาปุ๊บ วิ่งต้อนเขา ต้อนเขามานะครับ แถวหนึ่งฝั่ง weak side ถ้าเขาจ่ายกลับหลัง ตัวเองต้องกลายมาเป็น strong side แล้วนะ ต้องถึง เพราะว่าเพื่อนอยู่นี่ใช่ไหมปุ๊บ ต้อนไปทางนี้นะครับ สมมุติเขาเลี้ยงปุ๊บ มาฝั่งนี้ อ่ะ นี่ต้อนมา แถวหนึ่งตัวที่สอง คุณกลายเป็นตัวที่ไม่ใช่ on ball แล้ว คุณมารอดักตัดกลาง ดักตัดบอลกลางนะครับ แถวที่ สอง ฝั่ง weak side ที่เคยลงมาแทนแถวที่สาม ตอนนี้คุณต้องกลับหน้าที่คุณแล้ว ดูนะครับ ดูให้ดีนะ หน้าที่คุณตอนที่คุณอยู่ตรงนี้คืออะไร ถ้าเกิดว่าบอลมันไป ฝั่งคุณแล้วคุณกลายเป็น strong side หน้าที่คุณคือดัก double team ดังนั้นคุณต้องวิ่ง ไปรอ double team นะครับ ไปรอ double team ใช่ไหม ทีนี้ แถวสามนะครับ แถวสาม หน้าที่คุณคืออะไร สมมตินี้มันมานี้ หน้าที่คุณ ตอนแรกที่คุณอยู่ตรงนี้ หน้าที่คุณคือบอลอยู่ฝั่งไหน ดักตัดบอลฝั่ง strong side นะครับ คุณก็ต้องมาแล้วปึ๊บถูกไหม ดักตัดบอลฝั่ง strong side นี่ ดักตัดบอลฝั่ง strong side แถวที่สอง ฝั่ง weak side แต่เดิมคุณอยู่ตรงนี้หน้าที่คุณคืออะไร แทน แถวสามใช่ไหม คุณก็ต้องวิ่งลงมานี่นะครับ มันจะมีช่องว่างอยู่ตลอดเห็นไหม คุณก็ตะโกนไปสิ กลางล่าง หน้าที่ใคร โฉบเอาบอลไปนะครับ ทำไมอย่างนี้ กลางบน นี่ รอกักเลยนะครับ รอกักเลย นี่ เข้านี่ปุ๊บโดน double team นะครับ ถ้าจะส่งไปนี่คุณตัดบอล ถ้าจะส่งมานี่นะครับ ถ้าตัดได้ตัดนะครับ ถ้าตัดไม่ได้ recover นะครับ ถ้ามันเลยมาถึงเขตนี้ recover มาเล่น man to man นะครับผม โอเคไหม ประมาณนี้นะ